สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันใน อี พี ที่ แปด นะคะ เราจะเริ่มนะคะถักแถวที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันนะคะ วิธีการนะคะเราจะเริ่มนะคะโดยการใช้ไหมสีที่แตกต่างกันชิ้นงานนะคะ มาวางขั้นแบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ เราจะถักโดยใช้โค้ดตัว X ในการถักนะคะ โดยรอบนะคะ โดยรอบทั้งทั้งหมดทุกแถวเลยนะคะ ทั้งหมด แปด แถวนะ ถักตัว X อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะทำให้เพื่อนๆดูแถวที่ ยี่สิบสาม หนึ่งแถวก่อนนะคะ ให้เราถักตัว X ค่ะ โค้ดตัว X นะคะ ลงไปในทุกหลักค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆถักนะคะ ถัก X ไปเรื่อยๆเลยนะคะตรงนี้ที่เรากำลังทำอยู่ <laughs> ขออภัยนะคะ ไหมมันหลุดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันขอดึงแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เพื่อนๆเป็นส่วนของลำตัวนะคะ ลำตัวนี้เราจะถักทั้งหมด แปด แถวนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันจะทำให้เพื่อนๆดูแถวที่ ยี่สิบสาม แถวเดียวก่อนเนาะเนี่ยค่ะ วิธีการก็ถักก็ไม่ยากค่ะ เราก็ถักแค่ตัว X อย่างเดียวเลยนะคะ ถักตัว X เพื่อนๆถักตัว X ลงไปในทุกหลักเลยนะคะ ทั้งหมดโดยรอบนี้นะคะ จะเป็นทั้งหมด สิบแปด X นะคะทุกคน ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะนี้นะคะก็จะใกล้จะจบแล้วนะคะ แถวที่ ยี่สิบสาม เนาะ ได้แล้วค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปถักต่อนะคะ เดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ เดี๋ยวมาเจอกันในแถวที่ สามสิบ ค่ะ เราจะเริ่มนะคะ แถวที่ สามสิบ มันจะทำให้ดูนะ เป็นการปิดท้ายนะคะ เราก็ถักตัว X เหมือนเดิมค่ะทุกคนเพื่อนๆก็ถักตัว X กันไปนะคะ ถักกันไปเรื่อยๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไหมมันหลุดนะ นี่ค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนของลำตัวนะคะ เราถักลำตัวเสร็จแล้วนะ เราก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำส่วนที่เป็นขานะคะ คลิปนี้นะเราจะทำลำตัวนะคะ ทั้งหมด แปด แถวนะคะ ตั้งแต่แถวที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ นะคะทุกคน นี้แหม่มก็ทำให้เพื่อนๆดูแถวที่ สามสิบ นะคะ แถวสุดท้ายเป็นการปิดท้ายนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆวิธีการทำตุ๊กตาถักนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักตัว X ไปเรื่อยๆเลยนะ จนครบนะคะ จนครบทุกหลักนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวผมจะนับให้เพื่อนดูนะ ตรงเมื่อกี้ที่เรามาร์กไว้ใช่ไหมคะ สีเขียวนี่นะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แถวนะคะ ครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะคะ ใน อี พี ที่ ที่เก้านะคะ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ที่เก้านะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย